การโหวตรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ที่น่าแปลกใจก็คือก่อนหน้านั้นพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนออกมาตีกินว่าเป็นมติของพรรคที่จะคว่ำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 ทั้งพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาในลักษณะเดียวกันครับ หมายความว่าจะคว่ำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ เพื่อกดดันให้รัฐบาลยุบสภาหรือว่าลาออก แต่ล่าสุดครับ หลังจากเสียงมติท่วมท้นตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ ที่น่าสังเกตก็คือมีโหวตสนับสนุนงบประมาณร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 จากฝ่ายค้านด้วยครับ ฝ่ายค้านมีใครบ้าง ผมให้ดูตรงนี้ครับ มีพรรคสามคนครับ กาญจนา จังหวะอนันต์ ผลอำนวย ปริญญา ฤกษ์หร่าย มี สส. จากพรรคประชาชนด้วยครับ กฤษ ชีวธรรมานันท์ มีจากพรรคภูมิใจไทยด้วย ประภา เฮงตระกูล แล้วก็มีจากพรรคไทยสร้างไทยอีกสามเสียงครับ คือ รำพูน ตันติวณิชชานนท์ ฐากร ตัณฑสิทธิ์ สุภาพร สลับศรี ตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ครับ สรุปก็คือเสียงสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรัฐบาลปี 2569 มีเสียงสนับสนุนทั้งสิ้น 8 เสียงครับ สิ่งที่พรรคประชาชนหรือว่าพรรคฝ่ายค้านตีกินก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีการแลกโหวต 10 ล้านนั้นก็อาจจะเป็นราคาคุยเท่านั้นนะครับ รัฐบาลคงไม่จ่าย หรือจ่ายก็เอาหลักฐานมาดูก็แล้วกันนะครับ แต่สรุปก็คือเสียงฝ่ายค้านมาสนับสนุนรัฐบาลตั้ง 8 เสียงครับ เรื่องนี้ฝ่ายค้านจะอธิบายว่าอย่างไร รอฟังผลหลังจากนี้จากพรรคภูมิใจไทยด้วย จากพรรคประชาชนด้วย โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคนี้ครับ ว่าจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร